ประเพณีตานหลัวหิงไฟพระเจ้า คือการนำเอาฟืนมาเผา เพื่อให้พระพุทธเจ้าได้ผิงไฟ จะจัดขึ้นในช่วงเดือนสี่เหนือ หรือประมาณเดือนธันวาคมถึงมกราคม ในวันขึ้นสิบห้าค่ำของเดือน พิธีการเผาบูชา ก่อนวันทำพิธีชาวบ้านจะทยอยกันนำไม้ที่ตนเก็บมาวางไว้ในกองฟืน เพื่อทำพิธีพร้อมกันในวันรุ่งขึ้น คือวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสี่ ในเวลาประมาณ สี่นาฬิกาถึง ห้านาฬิกา จะเริ่มจุดกองไฟหรือกองฟืนนั้น โดยเจ้าอาวาสจะเป็นผู้จุดไฟเป็นท่านแรก พร้อมกับตีฆ้องสามลา เพื่อให้ประชาชนได้ทราบและร่วมอนุโมทนาบุญด้วย นอกจากจะทำบุญตานหลัวหิงไฟพระเจ้าแล้ว ก็จะทำบุญตานข้าวใหม่ไปพร้อมๆกันในช่วงของประเพณีเดือนสี่ การทำบุญในวาระนี้เรียกว่า ตานขันข้าวใหม่ เพื่อเป็นการอุทิศส่วนกุศลไปถึงบรรพบุรุษ ปู่ย่า ตายาย พ่อแม่ที่เป็นเจ้าของไร่นาแต่เดิม สำรับอาหารประกอบไปด้วยข้าวนึ่งสุกพร้อมกับอาหารที่นิยมกินกันตามท้องถิ่น นอกจากนี้ศรัทธาจะนำเอาข้าวเปลือกและข้าวสารมาถวายทานเป็นข้าวใหม่ด้วย